อ่ะค่อยๆคลายจากสมาธินะคะ ใครที่ยังไม่มีสมาธิในการเรียนเนี่ย มันก็จะทำให้เราทำไมคะ เรียนไม่รู้เรื่อง เรียนไม่รู้เรื่อง พูดอะไรไปก็ไม่เข้าใจ เวลาอธิบายอะไรไปก็ไม่เข้าใจ เพราะว่าสตินู่นไปอยู่กับบ้านอยู่เลยยังอยู่กับบ้านอยู่เลยนะคะอ่ะธรรมะสวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะคุณครู
Good morning, student. How you today?
I'm fine, thank you, teacher.
Okay. What's color?
Yellow.
Yellow. What's color? Red. What's color? Green. Okay, very good. What's color?
Orange.
Purple. Okay. What's color? Pink. What's color? Green. What's color?
White.
White ก็ได้ pink ก็ได้ใช่ไหมบางคนสงสัยนะคะมันมีทั้งสองอันนะคะอ่ะเป็นไง วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วเอ่ย
วันที่สี่
ใครที่ฟังคุณครูพูด ฟังใครที่ฟังคุณครูพูดใหม่อยากจะรู้ว่าวันที่อะไรคะ
วันที่สี่
วันที่ 4 เดือนอะไรคะ
เดือนพฤศจิกา
No พฤศจิกายนไหนพูดสิ
พฤศจิกายน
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 พศอะไร
2567
และใครรู้บ้างว่าเดือนพฤศจิกายนเนี่ยมันมีวันสำคัญอะไรเอ่ย
วันลอยกระทง
วันลอยกระทงนะคะ มีวันลอยกระทงด้วย ใครอยากลอยกระทงยกมือ แล้วคุณครูถามหน่อยว่าลอยกระทงเนี่ยจังหวัดเราเนี่ยเขาลอยกระทงอะไรกัน ลอยกระทงอะไรกันคะ ลอยกระทงกาบกล้วย
กาบกล้วย
รู้จักกาบกล้วยไหม
รู้จัก
เราเรียนต้นกล้วยเมื่อปีเมื่อเทอมที่แล้วเราเรียนอะไรนะ
กล้วย
เราเรียนกล้วยไม่
มะพร้าว
อนุบาล2เราเรียนกล้วย อนุบาล3เราเรียนอะไร
มะพร้าว
มะพร้าวใช่ไหม และเรารู้ยังว่าประโยชน์ของกล้วยเนี่ยมันมาจากอะไรบ้าง มันทำอะไรบ้าง และอันเนี้ยมันคือมาจากไหนเนี่ย
มาจากต้นกล้วย
อันนี้มันคือต้นกล้วย แล้วทำไมเขาถึงเรียกว่ากาบกล้วยล่ะลูก
เพราะเขาทำเป็นแผ่นแผ่น
ทำไมเขาถึงเรียกว่ากาบกล้วยคะ เพราะอะไรคะลูก
เขาทำมาเป็นแผ่นแผ่น
นี่ไง เพราะเขาฉีกมา พอเขาฉีกมาปุ๊บเขาจะได้กาบกล้วย เห็นเปล่า เป็นอย่างเงี้ย
ไม่
เอามาจากตรงไหน ดูนะ
มาจากไอ้นี่
ปุ๊บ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  อุ้ย
ต้นกล้วย
ตรงนี้มันจะมีขอบ รู้ไหมว่าชาวกะเหรี่ยงเขาชอบเอากล้วยอ่อนๆอย่างเงี้ย เอาไปทำอะไร No เอาไปแกงเห็นไหมพี่ชนิดเคยกินเปล่าแกงหยวกกล้วย เอาไปทำน้ำพริกน้ำยาได้แล้วก็นี่เห็นไหมคุณครูจะแกะให้ดู คุณครูก็พยายามจะแกะแล้วหาตรงออกเจอแล้ว
ขาวค่ะ
หนูดูตรงนี้ก็ได้นะลูก
ขาวขาวข้างในกล้วยมันกินได้ด้วย
นี่ไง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  เนี่ย ขาวๆกินได้ลูกมันหยวกกล้วย นี่
โอ้ยได้แล้วโอ้ยทำไมมันใบใหญ่
เห็นไหม มันมาแล้วอันนี้คือ
ใช่
ได้อะไรคะ
ใช่
เซนใช่ไหม สวัสดีคุณครูอะไรลูก
สวัสดีค่ะ
คุณครูอะไรนะ
สวัสดีครับคุณครูพี่
คุณครูอะไรนะ
คุณเต้
เออเก่งเก่งมากจำแม่น
คุณเต้ คุณครูเต้
คุณครูเต้
คุณครู
เดี๋ยวคุณครูให้สัมผัสก่อน
ยังไงคุณไอ้คน
ให้สัมผัสก่อนแล้วเดี๋ยวบอกคุณครูที่มาพื้นผิวยังไง
มันเรียบอ่ะมันเรียบมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวเซ็นเดี๋ยว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เสร็จแล้ว
โอ้ยเขาจะบอกว่าใบกล้วยโอ้ยมันเอาไปทำนี่
อ้าวเหรอ
เคยทำแต่เมื่อวานเรา
แล้วก็ช่วยเดี๋ยวพี่ส่งให้หนูเข้าไลน์กลุ่มยัง
ไม่ใช่เดี๋ยวก็ ไปกล้วยเขาทำ
เดี๋ยวพี่จะส่งไปในนี้
ไปโทรศัพท์เขา
เอา เออ
เอาอันนี้
จ้ะเดี๋ยวพี่ส่งให้เดี๋ยวพี่ส่งให้
ให้มันไปรูแล้วก็
เออเธอไลน์กลุ่มเธอยังไม่เข้าใช่ไหมเธอต้องให้แบงค์ดึงเข้า
ให้มัน
จ้า
ไม่ใช่ มันคือ
พื้นผิวมันเป็นยังไงลูก พื้นผิวเป็นยังไงลูก
ไม่ เฮ้ยเดี๋ยวทำไมมันผิวเรียบอ่ะ
เด็กๆจ๋า
จ้า
พื้นผิวมันเป็นยังไงลูกทำดูแล้ว มันยังไงคะมันเรียบเรียบมีผิวมันไหมมีมันไหม มีไหม จ๋า
ไปกล้วยอ่ะเขาเอาไปห้อยกับผม
อุ้ยอย่าไปทำอย่างนั้นนะ มีคนทำไม่นี่นะคือครูไม่ได้ว่าหรอกที่ทำอ่ะแต่เดี๋ยวเสื้อมันจะซักไม่ออกเพราะมันมีอะไรคะ ยางกล้วยถ้าสมมติว่าหนูเอาอันนี้ไปลูบตามเสื้อผ้าเนี่ย ยางกล้วยที่มันมีอยู่เนี่ยมันจะทำให้ทำไมคะเสื้อมันละซักไม่ออกเลยนะจะบอกให้
ครูพี่ครับ
Stand up Sit down Sleeping
เฮ้ย
Jump Sit down Run
ลั่นวิ่งวิ่ง
Run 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 Sit down Stand up ไหนทำท่าสอดสร้อยมาลาให้คุณครูดูหน่อย เราเรียนรำเราเรียนโขนแล้วต้องรู้สอดสร้อยมาลาทำยังไง 1 2 3วันเพ็ญเดือน12น้ำคะนองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันถึงวันลอยกระทงช่วยร้องเพลงด้วย ใครไม่ร้อง ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมาลำวง ลำวงวันลอยกระทง ลำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจอ่ะเดี๋ยวหันหน้าไปทางนู้นเดี๋ยวให้พ่อแม่ดูด้วยว่าใครรำสวยอ้าวเดี๋ยวเรามาให้พ่อแม่เอาถอยหลังมาหนึ่งก้าว
เฮ้ย ทำแพ้แล้ว
อ่ะพร้อมหรือยัง
ใช้ฝรั่ง
อ่ะ ตั้งวงก่อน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 อ่ะเดี๋ยวให้พี่แสนดีไปนำ เดี๋ยวจะได้พร้อมกันอ่ะพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
อ่ะพร้อมแล้วเดี๋ยวให้พี่แสนดีดูนะ1 2 3วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่ง เราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทงอ้าว
ลอยลอยกระทง
เออ
ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมาลำวง ลำวงวันลอยกระทง ลำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจ
บุญจะส่งให้เราสุขใจ
อ่ะร้องเอง1 2 3
วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่ง เราทั้งหลายชายหญิง
สนุกกันจริง
วันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมาลำวง ลำวงวันลอยกระทง ลำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ
เก่งมากว่าด้วยลูกลำจบว่าด้วยอ่ะพี่ดาว
คุณไม่เต้นเลยอ่ะ
อ่ะตอนนี้นะคะ
คุณไม่ทำอะไรอ่ะคุณร้องเพลงอย่างเดียวเลยอ่ะ
รู้ไหมว่า เราลอยกระทงเพื่ออะไร
เพื่อทำกล้วย
เพื่ออะไรคะ
ทำบุญกล้วย
เพื่อทำบุญอ่ะว่าชาวบอกเพื่อทำบุญใครรู้บ้างว่าลอยกระทงเพื่ออะไร ไก่ทองเออ เพื่ออะไรคะ เพื่อให้เรามีความสุขเห็นไหมโบยิ่งเข้าใจตอบนะเพื่ออะไรอีกเพื่ออะไรอีก
ว่าซูไปโรงเรียน
เพื่อวันศุกร์ไปโรงเรียนนะคะ เกี่ยวกับอะไรเนี่ย
โรงเรียน
อ่ะ เราลอยกระทงเพื่อขอขมา พระแม่คงคารู้จักพระแม่คงคาไหม พระแม่คงคาอยู่ที่ไหน อยู่ในน้ำ
ถูกต้องห้ามทิ้งขยะในน้
ถูกต้องห้ามทิ้งขยะลงไปในน้ำห้ามไปปัสสาวะลงไปในน้ำห้ามไปฉี่ลงไปในน้ำอย่างเงี้ย นะ
ขี้ลงไปในน้ำ
เรามีห้องน้ำยางเรามีห้องน้ำยางมีแล้ว
มีแล้วขี้ลงไปในน้ำ
อ่ะ
มีคนทิ้งขยะใส่น้ำบ้านคุณครูครับห้ามขี้ลงไปในน้ำ
ใช่เพราะว่าเราก็จะทำสมมุติว่า ไม่ใช่สมมุติหรอกสมัยก่อนเนี่ยคนไทยเนี่ยมีวิถีชีวิตทางน้ำซะส่วนใหญ่นะคะสมัยก่อนมันไม่ได้มีพื้นดินมีรถมีถนนอย่างนี้หรอกเขาก็ใช้วิถีชีวิตทางน้ำซะส่วนใหญ่บางทีก็ต้องเอาของเนี่ยทำไมคะ ปัสสาวะอะไร ทุกสิ่งทุกอย่างอะลงไปในน้ำและเราใช้น้ำไหม
ใช่นะ
ถามว่าน้ำเป็นสิ่งสำคัญไหม
ตกความ
ถ้าเคยน้ำประปาไม่ไหลไหมที่บ้าน
ตก
แล้วไปรู้สึกไง หงุดหงิดไหม อุ้ยน้ำไม่ไหลหงุดหงิดจังเลยทำอะไรก็ไม่ได้เลยหรือว่าไม่เคยอาบน้ำจะไม่หงุดหงิด
น้ำไม่ไหล อาบไม่ได้
อาบน้ำป่ะ
ไฟชุดครูครับ
เวลาเราอาบน้ำเราต้องใช้น้ำไหม
ครูครับ
ใช้อ่ะ
พี่หนูไม่เคยอาบน้ำเลยพี่ชายผมอะ
ว้ายเหม็นมากเลยอ่ะอันนี้
ไม่อาบน้ำสองวันเลย
คือ ลำต้น ของต้นอะไร ต้นอะไรคะ
กล้วย
ต้นกล้วยกล้วยภาษาอังกฤษว่า
banana
banana ออกเสียง banana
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 again
banana
again
banana
โอเค very good นะคะ อ่ะ พอเราได้ต้นกล้วยมา และเราก็มาฉีกเดี๋ยวเมื่อกี้ที่คุณครูทำให้ดูเห็นไหมเราก็ได้ที่เรียกว่า
หยวกกล้วย
กาบ
กล้วย
กาบ
กาบกล้วย
ไหนพูดสิ
กาบกล้วย
อ่ะได้กาบกล้วยตอนนี้ดอกไม้ที่เราจะมาใส่ในกาบกล้วยเป็นดอกอะไรก็ได้ลูกเอ้ย
ดอกไม้ปลอมครับ
ดอกไม้ <laughs> ดอกไม้สดนั่นแหละดอกไม้แถวบ้านเรามีไหม
มีดอกไม้สีแดงดอกไม้สีขาว
เนี่ย เราก็เก็บมาใส่เก็บมาใส่เนี่ย
ที่บ้าน
เก็บมาใส่
ไม่มาขอปอง
เนี่ย เห็นไหมใส่ตกแต่งให้สวยงาม
เหมือนเรือเลยครับครู
เนี่ย เห็นไหม
เหมือนเรือเลยครับ
และเราก็
เหมือนเรือขายกับข้าว
ปักอะไรลงไป
นั่งเรือ
ปักอะไรลงไป
เทียน
เทียนนะคะ
โอ้ดีปักได้
อ่ะ เห็นไหม
ต้องจะทำให้แหละ
ต่อไป ปักอะไรลงไปอีก
ปักธูป
ปักธูปกี่ดอกกี่ดอก
สามดอก
กี่ดอกคะ
สามดอก
สามดอก
ง่ายมากอ่ะ
อ่ะ
หลอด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 
แป๊บนึงเจเป็นไงมั่งลูกค่อยช่วยยัง
โอ้อย่างเงี้ยมันจะง่าย
เห็นไห
โอ้ย
ง่ายไหม
แล้วคนง่าย
อ่ะตอนนี้ อันนี้คือ กระทงกาบกล้วยเดี๋ยวพูดสิ
กระทงกาบกล้วย
ในกระทงกาบกล้วยมีอะไรอยู่บ้าง
ดอกไม้
มีดอกไม้
มีเทียน
มีเทียน
มีธูป
มีธูปนะคะ สวยไหม
สวย
สวยนะคะ แล้วก็ตอนที่เราลอยไปกระทง เราลอยกระทงเราต้องระวังตัวเองไหม
ระวัง
ความปลอดภัยเราต้องไปลอยที่ไหน ในคลอง เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ระวังตัวเอง จากที่เราจะลอยกระทงเราก็จะลอยตัวเองแทนกระทงนะคะเราอาจจะลงไปแทนกระทงก็ได้
เคยมีวันหนึ่งครับเรามี คนลอยกระทงอ่ะยังเนี่ยเราก็ขึ้นไปได้เลย
เออ
ครับอย่างเงี้ยลอยเมื่อวานหนูครับ
ครับ
เมื่อวานใช่ไหมครับ
ครับ
มีพี่ผู้ชายกับผู้หญิงเขาพาผมไปเล่นน้ำ
เหรอไปยังไงอ่ะ ไปที่ไหนอ่ะ เล่นริมน้ำใช่ไหม ไปเล่นริมน้ำเหรอ ฮะ ต้องระวังนะลูกนะครูห่วง
เพื่อจะเป็น
ครูห่วงทุกคนเลย
ครับ
อันตรายมากอ่ะตอนนี้ ต่อไปเราทำเสร็จแล้ว เราก็เตรียมลอย เราก็ทำไมคะ
ต้องอธิษฐาน
เอออธิษฐานอ่ะตบมือให้คุณหน่อยเก่งมากอธิษฐานว่ายังไง
ขอให้ร่ำรวยขอให้ถูกหวยวันนี้
อ้าวสรุปว่าขอขมาพระแม่คงคาหรือขอให้ตัวเองร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเนี่ยอ่ะ
อยากกินแล้วแบบ
สาธุ เดี๋ยวพูดสิสาธุ
สาธุ
ขอให้พระแม่คงคา
ขอให้พระแม่คงคา
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในน้ำ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในน้ำ
ให้อภัย
ให้อภัย
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า ทำไม่ดี
ทำไม่ดี
ลงไปในแม่น้ำด้วยเถิน
ลงไป
แล้วก็ทำไมลงไปเลย ลอยลงไปเลย เราจำเป็นที่จะเอาตัวลงไปด้วยไหม จำเป็นไหมคะ ไม่จำเป็นนะคะ อ่ะ ทำได้ไหมทำได้ไหม อ่ะทำได้ ส่งต่อส่งต่อ เดี๋ยวคุณครูจะให้ทำอ่ะส่งต่อ
คนหนึ่งอะครับ
ส่งไปให้เขาลูก อ่ะดีมากดีมาช่วยครู
ครูครับ
จ๋า
จะบอกว่าเคยมีคนใส่ตังไปล้านหนึ่งในกระทงไหมครับ
อะไรนะ
เคยมีคน ว้าว
อ้าวแถวหน้า แถวหน้าหันหลังไปทางด้านหลังลูก แถวหน้าหันหลังไป
ครูครับ
จ๋า
หนูจะบอกว่า หนูจะบอกว่าเคย
ของหนูว่าใหญ่
เคยมี
โอ้แม่โมโหลาน
หนูจะบอกว่าเคยมีคนอะเคยมีคนใส่เงินไปในกระทงล้านหนึ่ง
คุณครูจะให้เด็กๆทุกคนประดิษฐ์กระทง ประดิษฐ์กระทง ประดิษฐ์กระทงเลยค่ะลูก กระทงอะไรคะ กระทงอะไรคะ
กับ
กระทงสายกาบกล้วย เมืองแม่กลอง
เอามาให้เราด้วย
เราจะมาทำกระทงกันเถอะ
เฮ้ยทำไมอันนี้มันเหมือนบั้งไฟจังเลย
หม้อไฟใส่หม้อไฟ
ใส่ดูดิ
อุ้ยเอาสามอันก็ได้ใช่ปะ
ตั้งไม้
นี่ไงพี่ดีแงให้น้องแล้วแต่พี่ดีต้องใช้มืออันนึงมา ใช้ผ้
เอาสาม
ของเรา
าเช็ด
ครูครับ
ของเรายังไม่ได้
ไปต้องเอาสามอันครับ
หนูดีช่วยน้องอันนี้ก่อนลูก
ของเรายังไม่ได้
ฮะ
ไปต้องเอาสามอัน
อ่ะจับกลุ่มให้ดีจับกลุ่มให้ดีถอยมาโอ้โหคุณหญิงนั่งให้ดีหน่อยเป็นผู้หญิงเนี่ยกางเกงในออกแล้วลูก อ่ะขยับมา
โอ้ย ก็ฉีดไม่เป็น
อ่ะนั่งขัดสมาธิดี ปิดกระโปรงด้วยค่ะปิดกระโปรงด้วยค่ะ
โอ้ยไม่ตก เฮ้ยไม่ตกนี่จะเสร็จแล้วนี่ใครจะเอาหยิบมาเลย
เดี๋ยวเราจะมาดูสิคะว่าใครทำงานสวยกว่ากัน
อันนั้น ใกล้เสร็จแล้วเนี่ย นี่จะเสร็จแล้ว
เอาดอกไม้อ่ะ
เดี๋ยวมาโชว์นะคะว่าใครสวยกว่ากัน
เฮ้ย ดู
ยังไม่ได้เลยพี่เอาไป
พี่แสนนี่หนูขอพี่แสนนี่หนูขอหนูยังไม่ได้
ต้องเสียเงินที่ยังไม่ได้
เอานี่ดีกว่า ดอกไม้ดอก
มันทำอยู่ค่ะ
หลายคนนะคะเสร็จแล้วของโบเสร็จยังลูก ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันไม่ได้มีครบหมดทุกคนลูก
คนเก็บของหมดเลยอ่ะ
ไหนโบเสร็จยังลูก โอ้โห สวยจังเลยดารินเสร็จยังลูก
ครูครับหนูไม่มีเทียนอ่ะ
ฮะ ไม่เป็นไรไงก็คุณครูบอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรไง
หนูไม่มี ครูครับโอ้โห
ไหนดูซิคุณ
ข้างกันหนาม
ไหนดูหน่อยลูก สวยของโบก็สวยลูกนะคะ
ของครับของโบทุบทุบ
ของวันชัยก็สวย
แล้ว มันปักไม่โดนอ่ะ
สรุปว่าเขาเรียกว่ากระทงอะไรคะ
อ๋อ ของโบอ่ะ
กระทงอะไรคะ
ด้วยค่ะ
กระทงกาบกล้วยนะคะเอามีไว้ประโยชน์มีไว้ทำไม เอาไว้ลอยแล้วมาทำไมอีก
ครูเก่ง
จ๋าเอาไว้ทำไมคะลูกเดี๋ยวบอกสิ
เอาไว้น้ำ
เอาไว้ขอขมา
แม่
พระแม่คงคาใช่ไหมคะ
เอาไว้น้ำไว้อย่างเงี้ย
ง่ายไหมอันนี้ง่ายไหม ง่ายแล้วก็สวยเรียบง่ายแล้วก็ประหยัดด้วยนะคะเราสามารถทำเองที่บ้านได้ไหม ได้แต่ว่าในการตัดต้นกล้วยเนี่ย เราไปตัดต้นหนึ่งแล้วเอาอันหนึ่งได้ไหม
ไม่ได้
ตัดต้นหนึ่งแล้วเอาแค่อันเดียวอะ ไม่ได้หรอกมันเปลืองทรัพยากรเนี่ยที่ครูตัดมาเห็นไหมเมื่อวานเนี้ยลุงพงตัดให้เนี่ยได้ต้องหลายท่อนเนี่ยเห็นปะ เอามาทำต้องหลายท่อนเนี่ย
เราเอามาทำประโยชน์
เออใช่ร้องเพลงวันเพ็ญเดือน12ให้คุณครูฟังหน่อย
วันเพ็ญเดือนสองน้ำนองเต็มตลิ่ง
วันเพ็ญเดือน12น้ำในคลองเต็มตลิ่งน้ำในคลองนะลูก นะเอาใหม่1 2 3ลำด้วย วันเพ็ญเดือน12น้ำในคลองเต็มตลิ่งเราทั้งหลาย
เราเอา
สนุกกันจริงวันลอยกระทงอ้าว
ของเราของเรา
อ้าว
เฮ้ยของเรา
ลอยกระทงกันแล้ว ดารินร้องเพลงด้วยสิลูก
วันลอยกระทง ลำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจ
พี่แซนดี้
เก่งทุกคนเลยไหนใครเสร็จแล้วลูกใครเสร็จแล้วบ้างมาโชว์คุณครูหน่อยเร็วใครเสร็จแล้วมาตั้งแถวโชว์คุณครูหน่อยเร็ว
นี่ค่ะ
มาโอ้โหกระทงไกลเล็กมากเลย <laughs> ทำไมมันเล็กกันโบมาโบมา
จิ๋ว
โบมา
ไม่
อ๋อของโบสวยไหมลูกสวยไหมคะสวยยิ้มหน่อย
ตามมานี่
ไปได้ ของพี่แสนดีต้องสวยแน่นอนโอเค
เทียนเรารู้
ของไก่ทองสวยโอ้โหทำไมทูบมันเอียงกระเทเล่ขนาดนี้นะลูกเอ้ยไป ของคุณสวยไหมลูก คุณอย่าหยุดโรงเรียนบ่อยนะคุณครูคิดถึง มาไป ของใครลูก ของวันชัยยิ้มหน่อยโอเค ของใครลูก
ค่ะ
อัมพลไหนเราขอขมาพระแม่คงคาสิ เด็กๆมาลองขอขมาพระแม่คงคาที่พูดยังไงดีไปอัมพลเร็ว
ขอให้เงินเยอะครับ
ของปาล์มก็สวยลูกนะคะ ค่ะของเจไหนดูซิ
เฮ้ย
โอ้โหสวยจังเลย
ได้เทียนแล้ว
เสียดายบวรเลยไม่ได้มาทำกระทงเลยอ๋อน่ารักค่ะคุณลูก
โอ้ยฟ้าได้เทียนแล้ว
ไหนลองขอขมาพระแม่คงคาที่จึงครูสอนเมื่อกี้
ขอให้พ่อแม่คนขายรวย
ทำยังไง ฮะ
ขอให้พ่อแม่โกขายอย่าเลยรวย
ขอให้แม่คนขาย
อ้าวเหรอ รวยอย่างเดียวเลยไว้ดั้มเนี่ย ของดารินนะคะ
นี่ยังมีเทียนด้วย
โอเค เดี๋ยว ทำให้สมบูรณ์แบบแล้วก็เดี๋ยวเราก็ทำไมคะ
ไปรอ
เก็บกันไปเก็บกันก่อนเดี๋ยวไปรอเดี๋ยวไปทำจริงอาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้าทำจริงเลยนะอาทิตย์หน้าทำดอกไม้จริงด้วยเดี๋ยวคุณครูจะให้เตรียมอุปกรณ์มาโอเคไหม ไป see you again see you again.